BGF นะคะออกมาปฏิเสธว่าเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาที่หลอกลวงออนไลน์ไปทั่วโลกค่ะ แม้ว่าจะมีรายงานจากนานาชาติรวมถึงข้อมูลจากคนในพื้นที่ แล้วก็ผู้รอดชีวิตจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ที่ออกมาระบุตรงกันค่ะว่า มีกองกำลัง BGF นะคะเข้าไปสนับสนุนกลุ่มทุนจีนสีเทาในพื้นที่ของชเวโกโก รวมถึงได้รับเงินสนับสนุนมากกว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปี ล่าสุดค่ะโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนนะคะหรือว่า BGF คือพันตรีนายมอซอค่ะเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า BGF นั้นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ พันตรีนายมอซอยังอ้างนะคะว่าก่อนหน้านี้ไม่ทราบว่า ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่ BGF ดูแลนั้นถูกใช้เป็นแหล่งหลอกลวงอาชญากรรมทางออนไลน์เขารู้เพียงว่าหลังการเข้ามาลงทุนประชาชนจะมีงานทำปากท้องจะดีขึ้นค่ะส่วนที่ให้เวลา หก เดือนนั้นเพราะว่าบริษัทที่มาลงทุนก็มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็จะให้ออกทันทีนั้นก็จะลำบากเพราะว่ามีชาวต่างชาติในนี้อาศัยอยู่กว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว ทาง BGF ยังระบุนะคะว่าตอนนี้ค่ะชาวจีนรวมถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ชเวโกโกนั้นก็ทยอยเดินทางออกจากพื้นที่แล้วหลังทางกองกำลัง BGF ได้ร่วมกับรัฐบาลจีนกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ